สวัสดีค่ะ Learn German by Laky ค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันอีกแล้วกับการ เรียนรู้ในส่วนของอคำสุภาษิตคำพังเพยนะคะคำสำนวนที่คนเยอรมันเขาใช้กันว่าเขาใช้ที่เราพูดถึงเนี่ยเขาใช้ยังไงและเขาออกเสียงและหรือว่าอ่านยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาดูแล้วก็จะมาฟังกันคำนี้ก็คืออสมมติว่าเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะคุยมองคุยดูเขาทำงานสิคุยดูท่าทางเขาฉลาดมากเลยทำไมเขาฉลาดอย่างนี้ ฉลาดเหมือนกับหมาจิ้งจอกเลย ใช่ไหมคะ ฉลาดเป็นกรดเลยเนาะซึ่งคำคำนี้นะคะ คนเยอรมันเขาก็จะพูดว่า schlau แปลว่าฉลาด schlau wie ein Fuchs schlau wie der Fuchs จะเป็น ein Fuchs oder der Fuchs ก็ได้นะคะ Er ist schlau wie ein Fuchs เขาโหสุดยอดเลยเขาฉลาดเหมือนกับหมาจิ้งจอกเลย ฉลาดเป็นกรดเลย อันนี้ค่อนข้างที่จะเราสามารถที่จะมีสองความหมายอาจจะค่อนข้างจะอ่าหุยนะ เป็นค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยมก็ได้ หรือว่าถ้าเรามองในส่วนอย่างนู้นมันสุดยอดมันมันมันฉลาดฉลาดเกินอะอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้คำนี้แทนนะคะ ก็คือถ้าเราเจอใครที่ฉลาดมากๆ เหมือนกับฉลาดแกมโกง เราสามารถใช้คำนี้ได้นะคะ Er ist sehr แปลว่ามาก Er ist sehr schlau wie ein Fuchs นะคะคำนี้ก็เป็นคำพังเพยของคนเยอรมันที่เขาค่อนข้างที่จะนิยมใช้ในการเปรียบเทียบของคนที่มีความฉลาดเป็นกรดเลย เหมือนกับหมาจิ้งจอกนะคะ ก็ความหมายค่อนข้างที่จะ positive หรือ negative ติดลบหรือไม่ติดลบมันอยู่ที่ว่าเรามองในมุมไหนนะคะ อันนี้วันนี้ก็คลิปดีๆ ก็แค่นี้จะได้ผ่อนคลายสมองไม่ต้องยาวนะคะ สั้นๆ แต่ว่าเรียนวันละคำวันละนิดเดี๋ยวเราก็ได้เพิ่มนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า Auf Wiedersehen. Tschüss.